เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dace ครับผม แล้วก็สำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ ทุกคนผมจะมาสอนทุกคนนะครับในการทำ Oath Oath หนึ่งนะครับที่มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยได้ทำเลยนะครับ นั่นก็คือ Oath Blindseer นั่นเองครับ ซึ่ง Oath Blindseer ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น Oath ที่ทำง่ายมากๆเลยครับ ผมประชดนะครับซึ่งสิ่งแรกนะครับที่ทุกคนจะต้องมีในการทำ Oath Blindseer นั่นก็คือต้องมีแต้ม Will Power ทั้งหมดนะครับ สี่สิบ หน่วยครับผม และจะต้องมีตัว Talent นะครับของหมวด Mental Fortress ด้วยครับทั้งหมด สาม ใบ ถ้าทุกคนมีทั้ง สอง อย่างนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะไปทำ Oath Blindseer ได้นะครับ แต่นอกเหนือจากพวก Stat Request แล้วเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งครับที่มันจะ Request นั่นก็คือตัวผ้าปิดตาครับผมหรือว่าตัว Blindfold นั่นเอง ซึ่ง Blindfold ตัวนี้นะครับทุกคนสามารถที่จะหาได้นะครับผมจากเกาะอิลิเซียครับผมหรือว่าตรงแถวๆอ่าลานเกาะโจรข้างล่างนะครับที่เขาเรียกว่า Lower Elysia นะครับหลังจากที่คุณนะครับสามารถหา Blindfold ได้แล้วเนี่ยทุกคนก็ให้เดินขึ้นไปครับที่ปราสาท Temple Country Yard ครับหลังจากที่คุณเข้าไปในปราสาทนะครับให้ทุกคนนะครับเดินเข้าไปข้างหลังครับมันจะมีตัวอักษรแสงสว่างอยู่นะเป็นตัวอักษรแบบสว่างสีขาวๆนะให้ทุกคนนะผมทำการใส่ผ้า Blindfold ครับผมแล้วก็คือมันจะเป็นการผ้าปิดตานะใส่ปุ๊บทุกคนจะมีตัวข้อเสียโผล่ขึ้นมาก็คือจะเป็นการที่มองไม่เห็นนะครับแต่หลังจากที่คุณใส่ไปแล้วนะครับแล้วคุณไปกด interact กับข้อความที่อยู่บนกำแพงนั้นนะครับมันจะสามารถรับ Oath Blindseer ได้ครับซึ่งพอเรารับ Oath Blindseer ปุ๊บเนี่ยตัวข้อเสียที่ทำให้เรามองไม่เห็นหรือว่าตาบอดเนี่ยมันจะหายไปเลยครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่เอาข้อเสียตอนเริ่มเกมคือเป็นข้อเสียมองไม่เห็นเนี่ยมาด้วยนะซึ่งแค่นี้นะครับมันก็จะถือว่าเป็นการรับ Oath เป็นที่เรียบร้อยครับแต่ว่าการรับ Oath ในครั้งนี้นะครับก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับตัว skill ทั้งหมดหรือว่า passive ทั้งหมดของตัว Oath Oath นี้ครับซึ่งวิธีที่เราจะรับ skill กับรับ talent ของ Oath Oath นี้เนี่ยก็คือเราจะต้องลงไปใน The Depths ครับผมเพื่อไปช่วยนะครับผู้เล่นคนอื่นครับผมให้ออกมาจาก The Depths นั่นเอง ซึ่งเงื่อนไขในการช่วยนะครับทุกคนคนที่เราจะไปช่วยเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ไม่มี Oath ครับผมแล้วก็ตอนที่เราช่วยขึ้นมาเนี่ยจะต้องไม่ตายด้วยนะครับเราก็คือเราต้องช่วยชีวิตแบบช่วยสุดๆไม่ให้เขาตายนะครับเราต้องแบกเขาเลยเอาว่าอย่างนี้ดีกว่าซึ่งเราต้องทำแบบนี้นะครับสามารถทำกับคนเดิมได้ครับผมสามารถแบบให้เพื่อนของเรานะครับไปช่วยเรานะครับในการทำ Oath ตัวเนี้ยก็ได้นะซึ่งมันจะต้องช่วยอย่างเงี้ยประมาณ ห้า ครั้งครับหลังจากที่คุณทำแบบนี้ ห้า ครั้งเนี่ยมันก็จะได้รับ talent แล้วก็ skill ของ Oath นี้เนี่ยทันทีเลยครับมันจะได้ skill แรกเนี่ยมันจะได้ skill ที่เป็น skill เหมือนกับ heal sanity หรือว่า heal เลือดกับเพื่อนนะครับเป็น skill แรกแล้วก็ช่วยเพื่อนครั้งที่สามนะครับมันจะค่อยได้ skill ที่เป็นเหมือนกับ field นะครับที่ทำให้คนไม่สามารถใช้เวทหรือว่า mantra ได้นั่นเอง skill ที่สี่นี้น่าจะเป็น passive นะครับถ้าผมจำไม่ผิดช่วยครั้งที่สี่จะได้ passive ที่สามารถมองเห็นคนที่ล่องหนได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับผมมันจะได้เป็น beam ครับจำไม่ได้แล้วว่าชื่อ skill มันชื่อว่าอะไรนะแต่ว่ามันจะได้เป็น beam ของตัวนี่แหละ beam ของตัวที่แบบเป็น Blindseer นะครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็น skill ที่ดีที่สุดของตัว Oath Oath นี้แหละอันจริงๆนะคิดว่ามันเป็น Oath ที่ดีที่สุดก็คือมี skill นี้แค่นั้นแหละซึ่งความยากมันจะมาอยู่ตรงนี้แหละครับที่ เรากับเพื่อนเนี่ยต้องลง def บ่อยๆ มันก็เลยอาจจะเสี่ยงนิดนึง เพราะว่าเราอาจจะเจอตัวมอนดักทาง อาจจะเป็นโหราการหรือว่าเป็นปลาหมึกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็เวลาเล่นเนี่ยหรือว่าเวลาทำเนี่ยก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วย ก็แค่นี้เลยครับผมวิธีการทำ Oath Blindseer นะครับ ถ้าใครที่จะลองทำก็สามารถทำตามได้นะครับ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe วิดีโอนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย